สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิปฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการสไลด์บอลนะครับผม ซึ่งเทคนิคการสไลด์บอลนี้นะครับ ไม่ใช่การสไลด์บอลเพื่อสไลด์คู่ต่อสู้นะครับ แต่จะเป็นการสไลด์บอลเพื่อเก็บลูกฟุตบอลเอาไว้นะครับ ใช้ในจังหวะที่เราวิ่งไม่ทันนะครับ แล้วบอลจะออกแล้วนะครับ แล้วเราสไลด์กลับมานะครับผม จะมีเทคนิคยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ซึ่งจังหวะสไลด์นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผม จะเป็นจังหวะที่ เรานั้นวิ่งไม่ทันลูกฟุตบอลนะครับ และลูกฟุตบอลนั้นจะออกหลังแบ็คนะครับ และเราสไลด์นะครับ เพื่อเก็บลูกฟุตบอลเอาไว้นะครับ และสามารถเล่นในจังหวะต่อไปได้นะครับ ผมจะมีเทคนิคการสไลด์ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการสไลด์นะครับ อย่างที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือเป็นสเตย์นะครับ ผมเป็นกางเกงรัดกล้ามเนื้อนะครับ ที่ จะต้องรัดให้ครอบคลุมตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราจะต้องสไลด์บอลนะครับ ผมถ้าเราไม่มีกางเกงสเตย์ตรงนี้นะครับ เราสไลด์ไปนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะเป็นแผลนะครับ และเราจะไม่สามารถทำการสไลด์ต่อได้นะครับ ผมเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ผมเพื่อที่จะสไลด์นะครับ ผมอันที่เราจะฝึกซ้อมนะครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้ดีนะครับ ผมว่าพื้นที่นั้นไม่มีไม้หรือว่าไม่มีเศษกระเบื้องเศษอะไรที่จะทำอันตรายต่อเราได้นะครับ ผมเราต้องเคลียร์ให้พื้นที่ให้ เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการฝึกซ้อมนะครับ ผมเทคนิคการฝึกซ้อมง่ายๆนะครับ เริ่มแรกนะครับนำลูกฟุตบอลนะครับ ไว้ ที่มุมเส้นก่อนนะครับ ผมแล้วเราก็จะทำการสไลด์เบาๆนะครับ เทคนิคการสไลด์ง่ายๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยสไลด์นะครับ เราจะใช้การสไลด์โดยการเราจะย่อเข้าไปก่อนนะครับ ในการสไลด์ลูกฟุตบอลนะครับ เราจะไม่ได้ยืนตรงๆ หรือว่าวิ่งเข้าไปเลยนะครับ ผมเราย่อเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆนะครับ ผมถ้าเราจะใช้ขาซ้ายนะครับ เราก็จะใช้ส่วนของสะโพกขาขวานะครับ ในการที่เราจะ ถลายไปกับพื้นนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ ย่อเข่าก่อนนะครับ ผม ก็ลองเบาๆก่อนนะครับนี่นะครับ ให้ท่าให้ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมถ้าเราค่อยๆสไลด์ไปแบบนี้นะครับถ้าเราถูกต้องนะครับพอถึงเวลาจริงๆนะครับ เราวิ่งมาเร็วๆนะครับ เราก็สามารถสไลด์ได้เลยนะครับผมซึ่งการสไลด์แบบนี้นะครับ สามารถสไลด์ได้ทุกพื้นผิวของสนามเลยนะครับ จะเป็นหญ้าจริงหรือว่าหญ้าเทียมนั้น เราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมย่อเข่าก่อนนะครับ ผมแล้วก็เอาลูกฟุตบอลไว้ที่ริมเส้นแบบนี้นะครับ ฝึกท่าให้ถูกต้องก่อนนะครับ ย่อเข่านะครับนี่นะครับ ลงไปแบบนี้นะครับผม จังหวะสไลด์นะครับ เราจะลงไปที่ ขา เราจะสไลด์ไปที่สะโพกนะครับ แล้วก็เท้าซ้ายนะครับ เราจะเกี่ยวมาแบบนี้นะครับ ผมสามารถเล่นต่อได้เลยนะครับ ไอ้สไลด์เท้าขวานะครับ เราก็จะย่อเข่ากันนะครับ แล้วเราก็จะเอาส่วนสะโพกลงนะครับ ลงแบบใช้ส่วนสะโพกลงนะครับผมเพราะส่วนสะโพกนั้นเป็นส่วนที่หนานะครับถ้าเราลงไปเนี่ยเราจะไม่เจ็บนะครับแต่ถ้าเราลงแล้วเราเอามือลงไปก่อนนะครับอาจทำให้แขนเรานั้นเดาะได้นะครับผมฉะนั้นการสไลด์นั้นต้องสไลด์ให้ถูกวิธีนะครับไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับผมแล้วพอตอนเราทำท่านะครับ ย่อเข่าแล้วเราทำท่าถูกได้แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับ เราจะ ให้ลูกฟุตบอลนั้นวิ่งไปนะครับแล้วเราสไลด์นะครับผมโดยการเราจะแตะลูกฟุตบอลให้แรงนะครับแล้วเราก็จินตนาการว่าเป็นจังหวะที่เรานั้นวิ่งไม่ทันแล้วนะครับเราก็จะสไลด์กวาดเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวเหมือนสาธิตให้ดูนะครับ สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับผมสามารถใช้มือนั้นช่วยในการพยุงได้นะครับแต่อย่าใช้มือลงไปทีเดียวเลยนะครับไม่งั้นเราอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับผม ตอนแรกนั้นเราเริ่มจากย่อเข่านะครับลงไปเบาๆก่อนครับผมพอตอนเรา ทำท่าถูกต้องได้แล้วนะครับคราวนี้เราสามารถวิ่งแล้วก็สไลด์ยาวๆได้เลยนะครับผมถ้าเป็นหญ้าเทียมนะครับเราก็จะต้อง สไลด์ ให้ถูกวิธีนะครับผมไม่งั้นหญ้าเทียมเนี่ยถ้าเราสไลด์ไปเนี่ยพื้นผิวเนี่ยของหญ้าเทียมเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะครับอาจจะทำให้เราอ่ะเป็นแผลได้นะครับผมไอ้แล้วเราติดได้เนี่ยเราสามารถเล่นต่อในจังหวะต่อไปได้เลยนะครับแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยบางทีเขาคิดว่าเราเนี่ยไม่ทันจังหวะนี้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเราสไลด์เราสามารถเอาบอลกลับมาเล่นได้นะครับผมจะสามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้มากเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเราจะเริ่มการสไลด์นะครับด้วยการซ้อมในพื้นที่เป็นหญ้านะครับนุ่มๆนะครับผมแล้วเราก็จะลองสไลด์ไปก่อนลองสไลด์เบาๆไปก่อนนะครับสร้างความมั่นใจให้เรานะครับถ้าเราสามารถสไลด์กวาดลูกฟุตบอลได้ จนเราเกิดความมั่นใจนะครับพอตอนเราอยู่ในสนามจริงนะครับเราจะไม่กลัวการสไลด์เลยนะครับและเราจะไม่กลัวการเจ็บนะครับเพราะเราได้ซ้อมมาแล้วนะครับผมถ้าเราไม่ทันเนี่ยเราสามารถสไลด์กวาดไปได้ แล้วก็เล่นต่อได้อย่างสวยงามเลยนะครับผมการสไลด์นะครับไม่จำเป็นต้องสไลด์ในจังหวะสุดเส้นเสมอไปนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่บอลจะออกจากด้านข้างนะครับแล้วเราสไลด์กวาดไว้นะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับเจอปัญหานี้นะครับแบบว่าวิ่ง speed แล้วนะครับบางทีไม่ทันลูกฟุตบอลนะครับซึ่งมันจะทำให้บางทีเราก็เสียความมั่นใจนะเพราะว่าวิ่ง วิ่งให้เร็วยังไงเนี่ยลูกฟุตบอลเพื่อนส่งมาแรงมากเนี่ยไม่ทันนะครับถ้าเราลองสไลด์แบบนี้ดูนะครับเราจะไม่กลัวที่ลูกฟุตบอลนั้นจะออกโดยที่เรารู้สึกว่าเราจะถึงแล้วแต่เราไม่ทันนะครับและแต่ถ้าเราสไลด์ได้เนี่ยจังหวะเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับจังหวะที่เราแค่ไม่ทันแค่ก้าวเดียวนะครับแล้วเราฝึกสไลด์นะครับ ทันแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับมันเป็นจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับที่ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับเราสามารถก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ